ดำเลยใจ
เฮ้ยนี่คุณ ว่าผมใจดำแรงน้ำใจเหรอ การที่ผมจะแถมไม่แถมมันก็สิทธิ์ของผมป่ะ
เอาหมูปิ้งสองไม้ข้าวเหนียวหนึ่งห่อครับ
ได้ครับพี่ เออทั้งหมดยี่สิบห้าบาทนะพี่
เงินผมมีไม่พอครับ ผมมีอยู่ยี่สิบสามบาทเอง
อ๋อไม่เป็นไรพี่แค่สองบาทเองถือว่าผมให้แล้วกัน
จริงเหรอครับ
ครับผม
ขอบคุณมากครับ
ครับผม
หมูปิ้งนี่ขายยังไงคะพ่อค้า
เออ ไม้ละสิบบาทครับลูกค้าเอากี่ไม้ดีครับ
ดิฉันขอเลือกดูก่อนนะคะ
อ๋อได้เลยครับ
อุ๊ย พ่อค้าทำไมไม้นี้มันไหม้จังเลยอะคะ
อ๋อเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวผมจัดการให้นะครับ
รู้ไหมคะถ้ากินเข้าไปเนี่ยมันไม่ดีต่อสุขภาพนะคะ
ครับ
อุ้ย แล้วดูไม้นี้สิ มันยังไม่ค่อยสุกเลยกินไปเนี่ยจะท้องเสียไหมคะ
เออผมขอโทษทีลูกค้า พอดีผมอาจจะรีบไปหน่อยเดี๋ยวผมปิ้งให้ใหม่นะครับลูกค้า
ดีนะเนี่ยพ่อค้าเป็นคนรับผิดชอบ
ครับ
ค่อยหน้ามาซื้อหมูปิ้งร้านนี้หน่อย งั้นฉันเอาสองไม้ค่ะแล้วก็ข้าวเหนียวสองห่อ
ได้เลยครับ อ่าเดี๋ยวผมแถมให้ไม้หนึ่งนะครับ
อุ้ยจริงเหรอคะ
จริงครับ
งั้นฉันเอาข้าวเหนียวเพิ่มอีกห่อหนึ่งนะคะเป็นสามห่อค่ะ
ได้เลยครับ ทั้งหมดสามสิบห้าบาทครับ
นี่ค่ะ
ครับ
ขอบคุณนะคะ
ครับไว้วันหลังมาอุดหนุนใหม่นะครับ
ได้ค่ะ
ครับ
นี่หนึ่ง
หืม
เมื่อกี้หนึ่งได้แถมของให้ลูกค้าไปปะเนี่ย
ก็แถมหมูปิ้งไปให้หนึ่งไม้อ่ะ
ไม่ได้เลยนะหนึ่งนี่หนึ่งแถมของแล้วเนี่ยยายลูกค้าคนเมื่อกี้นะนางชอบห่อของแถมถ้านางไม่ได้นะนางจะโวยวายเป็นฟืนเป็นไฟเลยเนี่ยเขารู้กันทั้งตลาดเลยพ่อค้าแม่ค้าเขาเอื้อมกันหมดแล้ว
จริงเหรอ
จริงสิ เนี่ยฉันใจดีฉันก็เลยมาเตือนหนึ่งนะ เดี๋ยวหนึ่งรอดูวันพรุ่งนี้เลยถ้านางไม่ได้ของแถมนะนางจะโวยวายใส่หนึ่งแน่
เออเออเออยังไงก็ขอบคุณมาก เอาหมูปิ้งสักไม้สองไม้ไหม
พอดีว่าฉันหิวแล้วจ้ะอุ๊ยยายนันมาพอดีฉันไปขายของกันนะยายนันเอาอะไรดีอ่ะ
เออเออเออ หมูปิ้งครับไม้สิบบาทข้าวเหนียวห้าบาทนะครับ สดสดร้อนๆเลย เข้ามาได้เลยนะครับ
โห วันนี้หมูปิ้งน่ากินจังเลยนะคะ
ครับ วันนี้ลูกค้าเอากี่ไม้ดีครับ
งั้น ฉันเอาสองไม้นี้ค่ะ
ได้เลยครับ
แล้วก็ข้าวเหนียวสามห่อนะคะ
โอเคครับ
จริงๆเลย อุ้ย อืมอีกแล้วนะ
ทั้งหมดสามสิบห้าบาทครับ
นี่ค่ะ อ้าว วันนี้ พ่อค้าไม่แถมหมูปิ้งเหรอคะ
อืม ก็เมื่อวานผมแถมให้แล้ว วันนี้ผมไม่แถมให้ก็ไม่เป็นไรเนาะ
ดำเลยใจ
เฮ้ยนี่คุณ ว่าผมใจดำแรงน้ำใจเหรอ การที่ผมจะแถมไม่แถม มันก็สิทธิ์ของผมปะ ของทุกอย่างผมก็เป็นคนใช้เงินซื้อมา
หลายนักนัก
การที่ผมจะมีน้ำใจเล็กๆน้อยๆกับคนอื่นอ่ะ มันก็เรื่องของผม
ค่ะ ฉันรู้ว่ามันเป็นสิทธิ์ของคุณ
และอีกอย่างนะ การที่คุณเห็นแก่ได้ ดีแต่จะเรียกร้องจากคนอื่นอย่างเดียว โดยที่ไม่สนใจว่าเขาจะเสียอะไรไปบ้าง คนแบบคุณอ่ะเขาเรียกคนเห็นแก่ตัว
ค่ะ
เห็นไหมล่ะเห็นไหมว่านางมาขอของแถมอุ้ยวันนี้พอไม่ได้ของแถมทำหน้าเศร้าจากร้านหนึ่งมาเลยอ่ะน่าสงสารเนาะ
เออ
นางอะไรของนาง
ซื้อสองไม้และข้าวเหนียวสามห่อ
นี่เป็นอะไรเนี่ย
ฮะ เออ เข็ม เดี๋ยวขอฝากร้านแป๊บนึงนะ
เอ้าทำไมอะ
พอดีมีธุระ เดี๋ยวขอฝากร้านแป๊บนึง
ร้านฉันล่ะ
ก็ร้านเข็มอยู่ใกล้แค่นี้นิดเดียวเอง เวลาลูกค้าเข้าร้านอยากจ่ายเงินก็ ให้มาจ่ายที่นี่ก็ได้มั้ง
ไม่ได้
เออ นายยังไงก็ช่วยหน่อย เดี๋ยวมีธุระจริงๆนะ
เอ้า
ขอฝากหน่อย ไปละ
อะไรอ่ะ จะไปไหนอ่ะแล้วร้านฉันน่ะ อะไรวะ หมูปิ้งสิบบาทจ้าหมูปิ้งเออหมูปิ้งสิบบาทจ้า เอ้ามาแดงมาแดงมาจ่ายเงินนี่ไอ้หนึ่งไปไหนก็ไม่รู้เออ
เด็กๆหิวกันไหมครับ
หิวค่ะ
หิวนะคะ นี่ค่ะ พี่ซื้อมาฝาก
ขอบคุณค่ะ
ขอบคุณครับ ค่ะ ไม่เป็นไร แต่ว่าวันเนี้ยพี่อ่ะซื้อข้าวเหนียวได้สามห่อ แต่ว่าหมูปิ้งมีแค่สองไม้นะ ยังไง เด็กๆก็แบ่งกันเองนะ หมูปิ้งอ่ะ
ไม่เป็นไรค่ะเดี๋ยวหนูเสียสละให้น้องกินเอง
งั้นพี่ไปก่อนแล้วนะ
ค่ะ
เออ นี่น้องๆของคุณเหรอครับ
ไม่ใช่หรอกค่ะพอดีว่าเมื่อหลายวันก่อนอ่ะฉันมาเจอเด็กๆพวกนี้ได้ยินว่าพ่อแม่เขาเพิ่งเสียไปนะคะฉันรู้สึกสงสารก็เลยซื้อของกินมาฝากนะคะ
อ้าวเหรอ ผมขอโทษคุณด้วยนะเพิ่นว่าผมเข้าใจคุณผิดนะ
ไม่เป็นไรหรอกค่ะถ้าเป็นฉันน่ะฉันก็คงคิดเหมือนคุณนั่นแหละ
อืมแล้วทำไมคุณไม่รับเด็กๆพวกนี้ไปเลี้ยงล่ะครับ
โอ้ยคุณแค่ลำพังตัวเองอ่ะก็จะเอาไม่รอดอยู่แล้วค่ะอย่างพวกงานก่อสร้างอ่ะวันไหนมีงานฉันก็มีเงินแต่ถ้าวันไหนฉันไม่ได้ทำงานอ่ะมาม่าห่อหนึ่งฉันยังต้องแบ่งกินสามมื้อเลยนะคะ
เอาอย่างนี้ผมว่าคุณควรไปแจ้งสถานสงเคราะห์มารับเด็กเหล่านี้ไปนะผมเห็นเด็กๆแล้วผมสงสารเขาน่ะ
จริงด้วยสิฉันก็ลืมนึกไปแต่ว่าฉันไม่รู้ว่าจะต้องไปแจ้งสถานสงเคราะห์ยังไงอะค่ะคุณ
เอาอย่างนี้แล้วกันเดี๋ยวเรื่องแจ้งสถานสงเคราะห์เดี๋ยวผมจะจัดการให้
จริงเหรอคะขอบคุณมากเลยค่ะ
ยินดีครับถ้าวันไหนคุณไม่มีเงินกินข้าวนะคุณไปเอาหมูปิ้งที่ร้านผมได้นะผมไม่คิดเงิน
จริงเหรอคะ
จริง
ขอบคุณล่วงหน้าเลยค่ะ
ครับผมยินดี
งั้นเดี๋ยวฉันขอตัวก่อนนะคะไม่งั้นอ่ะเดี๋ยวฉันจะเข้างานสายเอา
โอเคได้เดี๋ยวทางนี้เดี๋ยวผมจัดการให้
ขอบคุณค่ะ
โอเคเออเด็กๆอร่อยไหม
อร่อยค่ะ
อืมแล้วโอ้กินหมดแล้วเหรอกินอิ่มไหมเดี๋ยวพี่เอามาให้อีกถ้าไม่อิ่มอ่ะ
อิ่มแล้วค่ะ
อืมอ๋ออยากกินอีกเดี๋ยวพี่เอาไปมาให้นะเออ